ครับวันนี้บ้านแมนตักกศิลานะครับในช่วงเวลาเลิกงานนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ชมต้นไม้นะครับ อีกต้นหนึ่งของบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปลูกนะครับ เป็น ต้นไม้ยอดฮิตนะครับ ที่รู้จักกันในชื่อต้นมัลเบอร์รี่นะครับ หรือต้นหม่อน บ้านเรานะครับ ในภาษาอีสานนะครับ ที่นิยมปลูกไว้สำหรับการเลี้ยงไหมนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้ผ้าไหมที่ สวยงามนะครับ ต้นนี้เพิ่งเสียบ ยอดลงไปนะครับ เรียกว่าเป็นการ ไม่ใช่การเสียบยอดนะครับ เรียกว่าการปักชำกิ่งนะครับ ลงไปที่ดินเลยนะครับ ฝังที่ดินเลย แล้วก็ตอนนี้เขาติดแล้วนะครับ แล้วก็ มีลูกด้วยนะครับ มีลูกด้วยนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ลูกของเขาก็จะออกมาเป็นลูกเล็กๆนะครับ ยังเป็นเบบี้อยู่นะครับ ยังเป็นเบบี้ยังไม่ได้แก่นะครับ อันนี้ก็เป็น ไม้อีกต้นหนึ่งของบ้านนะครับ ทำไมต้องปลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่นะครับ เพราะว่า นอกจากจะเป็นไม้ที่ให้ประโยชน์นะครับ อุดมไปด้วยวิตามิน และธาตุต่างๆแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการทำอาหารนะครับ ในส่วนของ การทำกับข้าวนะครับ บางอย่างเช่นการต้มยำไก่อย่างเงี้ยนะครับ ก็นิยมใส่เพราะทำให้รสชาติดีนะครับ แล้วก็สามารถเก็บเอาลูกสุกมารับประทานได้เป็นผลไม้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ยอดฮิต และเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับ นี่คือมัลเบอร์รี่ต้นสวยนะครับ ต้นหนึ่งในบ้านนะครับ เดี๋ยวต้นต่อๆไปผมจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ